สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาลองคำนวณคร่าวๆนะคะ ลองคำนวณค่าก่อสร้างประเมินกันว่าบ้านหลังหนึ่งต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ จะได้เตรียมงบไว้ถูกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาถึงการคำนวณนะคะ ก็จะมาดูคร่าวๆกันว่ามันจะได้เท่าไหร่กันเนาะ ต่อ เอิ่ม เราจะสมมุติขึ้นว่าที่ดินหนึ่งงาน ที่หนึ่งงาน แล้วก็ตัวบ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำประมาณนี้ พร้อมลงจอดรถนะคะ ก็จะมาดูว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง หนึ่ง ที่ดินค่ะ ที่ดิน ที่ดินตอนนี้เฉลี่ยอยู่ ถ้าชนบทหน่อยก็จะอยู่ที่ตีไป สี่พัน สี่พัน หนึ่งงาน ก็วันละ สี่พัน ก็ สี่แสนบาท ค่าโอนกรรมสิทธิ์ จดจำนอง จิปาถะของที่ดิน ตีไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ต่อมาก็มาถมที่ได้ที่มาแล้วเนาะ ก็ถมที่ ให้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ที่ที่ถมแล้วหรือว่ายังไม่ถมก็เฉลี่ยประมาณนี้ ยังไงก็ต้องได้ถมอยู่ดีนะคะ แล้วก็มาลงเข็ม เข็มเพื่อความปลอดภัยสมัยนี้ถึงแม้ว่าบ้านเราไม่มี ไม่มี เอิ่ม แผ่นดินไหว แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่ไม่นอนก็เตรียมไว้ก่อนนะคะ ก็ให้ลงเข็มไว้เลย สาม เมตรอย่างต่ำนะคะ อันนี้เราตีไป หก เมตร ก็ตีไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนี้น่าจะใช้เข็มประมาณ ยี่สิบสอง ต้น ประมาณนี้นะคะ เข็ม สองหมื่นห้าพัน อ่า จะสร้างบ้าน จะสร้างบ้านต้องมีแบบค่ะ ค่าแบบ ค่าแบบ อย่างตัวดิฉันเองออกแบบแบบเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวก็จะ สี่หมื่น กว่า ค่าเซ็นอีก สามพัน อันนี้เราเอาเป็นกลางๆนะคะ ค่าแบบตีไป หมื่นห้าพัน แล้วก็ค่าเซ็นสถาปนิกนั่นนู่นนี่ก็ตีไป สองหมื่น แล้วกันค่ะ อ่า ค่าแบบเรียบร้อยแล้ว ค่าเข็มเรียบร้อยแล้ว เสร็จปุ๊บ ก็มาค่าก่อสร้าง ค่าก่อสร้างในปัจจุบันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ก็อยู่ราคาที่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วแต่ความยากง่ายและ และก็ อะไรล่ะ บ้านตกแต่งเยอะไหม มีความละเอียดสูงเท่าไหร่ มีแบบ ตกแต่งเยอะไหม กระจอกกระแจกติดระนงระแนง โชว์นั่นโชว์นี่ติดหิน อันนั้นอันนี้ค่ะ เราก็เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นถึง หมื่นสอง ในวันนี้เราจะคุณเอาเผื่อไว้เลยเนาะ เผื่อไว้เลยที่ หมื่นสอง หมื่นสองร้อยยี่สิบ หมื่นสองคูณร้อยยี่สิบตารางเมตรเท่ากับล้านสี่ค่ะ อ่า เอาตัวเลขกลมๆล้านสี่ มันล้านสี่สี่หมื่น เราเอาตัวเลขกลมๆที่ล้านสี่นะคะ ค่าก่อสร้าง แล้วมาดู งาน อ่า ภายนอก งานภายนอกก็จะมี ก็จะมี ให้ดูคร่าวๆเป็นอย่างนี้ไปเลย อ่า ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำบวก อ่า บวกแท้งน้ำ ตีไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ปั๊มน้ำแท้งน้ำตีไป หนึ่งหมื่น บาท ค่าสุขาภิบาล อาจจะเป็นท่อรอบนอกหรือท่อรวมท่อในบ้านอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งไฟสองทางอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ตีไป ห้าพัน บาท ตีไปคร่าวๆ มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ ตีไป ถ้าไฟนี่นะคะ ไฟ ตอนนี้ไม่มี ไม่มีประกันมิเตอร์ไฟ มีแต่ไฟอย่างเดียวก็จะใช้เฉพาะเสา มากี่เสา สมมุติว่ามาสองเสา ก็สองหมื่น ตีไปเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเลย ก็คือเสาไฟละ หนึ่งหมื่น บาท ก็ตีไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ อ่า ตีไปใส่เสาเดียวเนาะ ข้ามทางมาหาบ้านเรา แล้วก็มิเตอร์น้ำ ตีไป หนึ่งพัน บาทค่ะ ต่อมาทำกำแพง กำแพง กำแพง ตีไป หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ อ่า ขนาด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ตารางวา หรือหนึ่งงาน ตีไป หนึ่งแสนหกหมื่น บาท คร่าวๆนะคะ สูง สูงเมตรห้าสิบ กว้าง สองเมตรห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ ทั้ง อ้าว ลืมประตู ประตูอาจจะแพงขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่น บาท เพราะว่าเป็นประตูเหล็กเชื่อ เชื่อมแล้วก็เอามาสวมใส่อีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่ได้ประมาณการคร่าวๆตามรายการนี้นะคะ ก็จะได้ต้นทุนอยู่ที่ สองล้านหกหมื่นบาท ประมาณนี้นะคะ มีค่าที่ดิน มีค่าที่ดิน มีค่าจิปาถะของการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ค่าถมที่ ลงเข็ม ค่าแบบรวมเซ็น แล้วก็ค่าก่อสร้าง ค่าก่อสร้าง ค่าปั๊มน้ำแท้งน้ำ สุขาภิบาลภายในภายนอก แล้วก็ตัวไฟ ไฟนี่ก็คือไฟขยายเขต เขตก็คือเสาไฟมาบ้านเรานะคะ หนึ่งเสาเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท ตีเผื่อไปเลยเนาะ แล้วก็มี อ่า มิเตอร์น้ำ มิเตอร์น้ำก็จะประมาณ หก เจ็ด แปดร้อย ประมาณนี้ แต่ว่าเราลงไปพันหนึ่ง แล้วก็มีค่ากำแพง ค่ากำแพงเนี่ยก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวกำแพง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวประตูรั้วนะคะ คร่าวๆ ค่าก่อสร้าง เนื้อที่หนึ่งงาน หรือ หนึ่งร้อย ตารางวา บ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ค่าก่อสร้างคร่าวๆอยู่ประมาณนี้ค่ะ อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้า ถ้าเป็นบ้านจัดสรรล่ะ เนื้อ ราคาเท่านี้แล้ว แล้วมีค่าอะไรอีก ถ้าเป็นบ้านทำขาย สมมุติว่าเพื่อนๆอยากทำขายด้วยเนาะ ก็จะมีค่าโฆษณา ค่าโฆษณาก็จะมีสอง สองโฆษณานะคะ โฆษณาออนไลน์ หลายรูปแบบ แล้วก็โฆษณา อ่า ป้าย ป้ายนี้ทำป้ายแล้วก็ต้องมีเสียภาษีป้ายอีก เสียภาษีป้ายเสร็จปุ๊บก็จะมี อืม ค่าดำเนินการต่างๆนะคะ แล้วก็มีปลูกสวนซื้อหญ้า ซื้อหญ้า ซื้อหญ้า <laughs> ก็มีทำสวนหญ้า ยังไงมันก็ต้องมีหญ้านะคะ แล้วก็ เอ่อ ไฟส่องสว่างทั่วไปที่แบบที่เราต้องการภายนอกเพื่อไม่ให้บ้านของเราดูมืดเกินไป อาจจะเป็นแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเพิ่มเติม ถ้าไม่ใช่บ้านเราเอง ถ้าเป็นบ้านโครงการนะคะ เราก็จะต้องทำให้มันดู ดูแบบ เพอร์เฟกต์หน่อย จะได้ไม่มืดไม่อะไรเกินไป ก็จะมีค่า ค่าไฟตัวนี้มาด้วย ก็พันกว่าบาทนะคะ ก็จะมี เอ่อ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ ค่าโอนกรรมสิทธิ์เราทำราคาการซื้อขายเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายกันนะคะ แม้ว่าราคาประเมิน แม้ว่าราคา อ่า ธนาคารที่ให้มา แบบว่าคุณมีเครดิตเท่าไหร่ ยัง แล้วก็ราคาประเมินยัง สองอย่างนี้เขาจะเลือกเอาอย่างต่ำที่สุด ฉะนั้น คุณจะทำจดจำนองกับธนาคารเท่าไหร่ ไม่เกี่ยว เกี่ยวที่ราคาจะซื้อจะขายนะคะ เราต้องจ่ายภาษีตามราคาจะซื้อจะขายนะคะ ซึ่งคูณไปเลย หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้า ถ้าเราแถมให้ ให้ ให้ลูกค้าด้วย ฉะนั้นราคาก่อสร้างตอนนี้อยู่ที่ สองล้านหกหมื่น บาท บวกค่าโฆษณาตีไป สองหมื่น นะคะ สองหมื่น บาท เท่ากับ สองแสนแปดหมื่น บาท สองแสนแปดหมื่น บาท ถ้าเราทำราคาขายอยู่ที่ สองเก้าเก้า คูณ หกเปอร์เซ็นต์ ค่าภาษีก็เท่ากับ แสนเก้า สองแสนแปดหมื่น บาท บวกค่าโอน แสนเก้า บวกค่าสวนหญ้า ห้าพัน ยังไม่ซื้อต้นไม้สวยๆนะ ต้นไม้สวยๆอีกต้นละ สามพัน นะคะ แล้วก็ค่าโฆษณา สองพัน สองหมื่น อะไรอีกล่ะ ค่าดำเนินการ ค่าประเมิน ค่าประเมิน สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย เท่าไหร่แล้ว สองสองเก้าเก้าห้าร้อย ไปแล้ว เนี่ยค่ะ ราคาเท่านี้ไปแล้วนะคะ ซึ่ง ซึ่งในการทำบ้านขายราคาเท่านี้ไปแล้ว ถ้าคุณมีถนนแล้วก็ดีไป ถ้ายังไม่มีถนนต้องทำถนนอีกนะ ทำถนนแล้วก็ทำท่อน้ำทิ้งที่มันเป็นถึงเชื่อมถึงกันกับที่มันมีอยู่แล้วอะค่ะ อีกตามระยะทางนะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายไปอีกนะคะ อ่า ถ้าคุณไม่มีถนนธนาธนาคารก็ไม่ออกมาประเมินนะคะ ก็รวมๆแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณต้นทุนถ้าทำบ้านขายนะคะ จะอยู่ประมาณ สองล้านสาม นะคะ ส่วนถ้า ส่วนถ้าทำอยู่เองก็จะประมาณราคาเท่านี้นะคะ ก็ประมาณนี้ เผื่อเลย เผื่อทั้งคนจะทำบ้านขาย เผื่อทั้งคนจะ อ่า ทำบ้านอยู่เองนะคะ ในเนื้อที่หนึ่งงาน หรือ หนึ่งร้อย ตารางวา บ้านเรือ บ้าน สามห้องนอน สองห้องน้ำเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ก็ใช้จ่ายประมาณนี้ค่ะ ทำอยู่เองจ่ายประมาณนี้ อย่าลืมบวกค่าที่ดินนะ ประมาณนี้ ถ้าทำขายก็มาบวกเพิ่มค่าการตลาดค่ะ ทำสวนค่ะ อ่า โฆษณา เสียภาษี นั่นนู่นนี่ก็จะตกอยู่ต้นทุนประมาณนี้ หรืออาจจะแบบว่ามีค่าคอนกรีตทำถนนหน้าบ้านนั่นนู่นนี่อีกนะคะ ก็เอาไว้เป็นกรณีศึกษานะคะ ฟังไว้ไม่เสียหายนะคะ ยังไงก็ลองคำนวณกันดูค่ะ คลิปนี้ขอเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ มีอะไรถามกันมานะ